ผมไม่เป็นตรงอ่ะ
ถ่ายวิดีโอ โอ้ยหนาวเลย หนาว โอ้ยหนาวเลย ลมพัด ตอนนี้มาถึงดอยอินทนนท์แล้ว หนาวมาก เดินขึ้นมาเลย เดินขึ้นข้างบนเลย เดินไปเลย นี่อยู่ที่ไหน ที่ ดอยอินทนนท์
ได้อินทนนท์แล้วค่ะ
นี่ดู ดูต้นไม้ซะก่อน
โอ้ เรามาพิชิตดอยอินทนนท์ด้วยเวฟร้อยยี่สิบห้า พูดไม่ออก เดี๋ยวเสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยว
เฮ้ยหันมา
เหนื่อย
เอ๊ะ
อ๋อ นี่เดี๋ยวดีให้พี่ซักเสื้อให้บอก เสื้อซอยเลย ฮะ เออกะ ให้มึงถ้ามันจะสร้างออกอ่ะ มาออกเลย
เอ้ยตอนนี้อยู่ไหน เอ้ยตอนนี้อยู่ไหน
อยู่ไหนหนาวเลยใช่ไหม
หนาวไหมลูก หนาวไหมลูกหนาวก่อน
น้อยคนเนี้ย
เอ๊ะหนาวเลย
มันงามนะ ไอ้เหี้ยหนูเสื้อมันเนี่ย เนี่ยตอนเนี้ย โอ้ยเนี่ยรอยดี เสื้อเป็นหนอก
เดิมเลย
มันปิดตาเลย
อันนี้เรามาถึงที่ ดอยอินทนนท์แล้วนะครับ จุดที่สูงที่สุดในแดนสยาม ข้างบนนี่ ต้นไม้สีเขียว ความชุ่มชื้นมากเลยนะครับ โอ้ยไม่ไหวคนนี้ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ลงไปไม่ถึงใครขึ้นเหมือนแย่เลย ถ้าไปก็ไปจะ